สวัสดีค่ะนะคะแพรนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาสอบถามความรู้สึกของพี่เบลนะคะ ที่มาออกรถที่ BBsmartcar ของเรานะคะ ออกรถคันนี้ยุ่งยากไหมคะพี่ในการใช้เอกสารหรือว่ายื่นเรื่องนานไหมคะ
ครับก็ออกรถที่นี่ก็ไม่นานครับ มีรถให้เลือกเยอะ ก็สภาพก็ดีเยี่ยมมากเลย
อืมค่ะ
ก็ทางบริษัทก็เป็น รถของ ที่นี่เราเราเรามั่นใจนะครับครับมั่นใจ
อ๋อพี่มีความมั่นใจใน BBsmartcar
ก็ มีความประทับใจก็คือ ในเรื่องของการบอกต่อนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับของรถอยู่แล้ว เลยมีเลยเลยเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นนะครับ ครับผม
ค่ะยังไงวันนี้นะคะ แพรต้องขอขอบคุณพี่เบลมากนะคะ ที่ไว้ใจทาง BBsmartcar ของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ